สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับไคเซอร์ครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Metal Gear Solid ไฟว์ The Phantom Pain ครับผม โอเคตอนนี้เราได้น้องหมาดีด็อกมาแล้วนะครับผมตอนนั้นก็ลืมอัดไว้นะ เออเอาเป็นว่า ช่างมันครับผมตอนนี้เราจะมาทำ side story นะครับผมที่จริงมันเป็นภารกิจหลักนั่นแหละแต่ เอ่อมัน ทำไมไม่รู้ว่าทำไมมันต้องไปอยู่ในภารกิจรองนะครับ
Please select a mission.
เอาเหอะเห็นคุณ
Unit dispatched.
หยาดใน channel ใน channel บอกมันก็เป็นตามระบบของเกมนะครับผม โอเคต่อไปก็คือ อ่า ติดต่อกับเอมเมริกครับผมเอมเมริกเนี่ยได้ติดต่อเข้ามานะครับว่าให้ไปช่วยทีนะ ใครอยากรู้รายละเอียดก็เดี๋ยวผมจะแนบ คลิปที่เกี่ยวกับรายละเอียดเกมนี้ไว้นะครับผม โอเคบนซ้ายมือเลย
Please select a landing zone.
ตอนนี้เราจะต้องมาที่โรงไฟฟ้าตรงนี้นะครับก็ซึ่งก็ค่อนข้างจะไกลพอสมควร จริงเราน่าจะ เอาม้าออกเป็นเป็นม้าแทนแต่ไม่เป็นไรครับวิ่งไปก็ได้เนาะ โอเค ลุยกันเลย ทำภารกิจตอน ตอนไหนดี กลางคืนแล้วกัน
Deploying.
อัฟกานิสถาน โอ้โห ทำไมมี อย่างนี้ก็ต้อง
Enemy presence detected. Your map has been updated.
โอเคภารกิจสำเร็จ โอ้โห อะไรเนี่ยลงมาถึงเจอภารกิจแบบย่อยเลยครับผมรถถังมาจอดรอครับผม ไหนวะ
Analysis complete.
มาถึงก็งานเข้าเลย มาถึงก็งานเข้าเลย โอ้ยไหนคนหนึ่ง เอา นี่ก็ไม่จบงานสิครับหายไปคนหนึ่งครับ
Side op, side ops list updated.
โอเค จบภารกิจแบบงงๆครับผม อ่ะเป้าหมายต่อไปก็คือตรงนู้น รู้สึกว่าเราจะหันหน้ามาผิดทางหรือเปล่า เอาเราหมายไว้ดีกว่า
Marker placed.
อ่า marker place โอเค เราจะทำยังไงก็ได้ให้ไปถึงจุดมุ่งหมายเร็วที่สุดครับ สามร้อยเมตร บอกเลยครับภารกิจนี้โคตรไกลครับผม วิ่งลัดไปเลยแล้วกัน เพื่อความรวดเร็วในการชมคลิปนะครับผม เลยตัดช่วงที่วิ่งออกไปนะ ให้เหลือเฉพาะตอนที่ ถึงจุดหมายก็พอนะครับ
Marker placed.
โอเค เอาละครับผมตอนนี้เราก็วิ่งมาได้เกือบครึ่งทางแล้วนะครับผมก็ อ่าจะถึงสถานโบราณครับผม วิ่งเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนโดนส่องหมอบก่อน โอ้โห โดน sniper ส่องครับ sniper อยู่ไหนอะ โอ้โหผมเห็นแวบๆอยู่ตรงนั้นครับโอ้โห อยู่ไหนวะ นั่นไงอ้าวเน็ตหลุดเฉยครับ ยิงมาแล้วโอ้โหดีนะมันยิงไม่แม่น ไม่งั้นนี่หัวแบะแน่นอนครับผม โอ้โหกลายเป็น mission ที่สิบเอ็ดครับผม Cloaked in silence ซุ่มในความเงียบครับผม ไปปฏิบัติการ
Boss, you okay?
เรายังโอเคอยู่ครับ sniper อยู่ไหน
Quiet. Our silent assassin. Where's the sniping point?
ตรงนั้น
Boss, focus on your objective. You need to get contact with
โอเค เราจะใช้มันไกลขนาดนี้เราจะใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับ
to Sirach Power Plant.
Supplies requested.
drop หวังว่าคุณจะโดนหัวมันนะ ไม่โดน
Supply drop complete.
อีก อีกสองร้อยเมตรอีกหนึ่งร้อยเมตรตกใส่หัวมัน ตกใส่หัวมัน ตกไหมตกไหม นั่นไงเต็มเต็ม ไปละ ตอนนี้มันมือกำลังมึนครับ
The enemy sniper just disappeared. Zero visibility. If you can't mark him, you don't stand a chance. Stay sharp.
ไหนอีกอยู่ไหนอีก จะหายไปไหนแล้วอู้อู้นั่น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  แน่ ไม่โดนกูล็อกอยู่ไหนวะ เฮ้ยมันอยู่ไหนยิงกันเนี่ยไม่เห็นนะครับ ใครเห็นบ้างบอกผมหน่อย ไปละ โอ้โห อยู่ไหนยิงวะ มันเงียบมากครับผม มันอยู่ไหนวะ เราจะต้อง จับเขาให้ได้ครับ sniper เก่งขนาดนี้นี่ถ้าพลาดการจับไปนี่ เสียหายหลายแสนครับผมเราจะไม่ยิงเธอ อุ้ยโอ้โห โอเค
Look out, boss. Take cover. There's a laser sight trained on your head.
Please select the supplies requested.
ตรงนั้นใช่ไหม อ่าไม่โดน ซูมไปซูมไปหนูซูมไปเดี๋ยวของ drop ลงมาก่อน
Supply drop complete.
ตกใส่หัวมึงแน่ อีกสองร้อยเมตร อ่า อีกร้อยเมตร อีกแปดสิบ อีกห้าสิบสี่สิบ หนึ่งตกใส่หัวมันโอ้โหเยี่ยมเต็มเต็ม ไปไหนไปไหน
With those abilities of hers.
ฮึม
No doubt about it.
แล้วมาซดนอนอยู่ตรงนี้ครับ
She has to be one of the skulls. Now move in and finish her boss.
เสร็จค่ะ
She's working for Cypher.
เธอทำงานให้ไซเฟอร์
The female sniper. Quiet.
sniper ผู้หญิง
Cypher's assassin.
Quiet นักฆ่าจากไซเฟอร์
Finish her.
โอ้โหเริ่มเทิมยิงเธอซะ
She's one of the skulls.
The map has been updated.
Hurry up and kill her.
ชีเป็นสกู
No.
รีบฆ่ามันก่อนที่มันจะ
Killing her would be a waste.
ไม่ถามเธอกลับมาที่ฐาน
Bring her back here. Boss.
หัวหน้า
Boss.
หัวหน้า ฮะ ผมไม่ยิงอ่ะ ผมต้องการเธอครับนมใหญ่ขนาดนี้ต้องเก็บไว้ อื้อหือเอ้ยเอ้ยเอ้ยปืนปืนปืน แหมแค่แพ้อย่างนี้ก็อย่าเพิ่งรีบฆ่าตัวตายนะครับ ขอเลยแล้วกันปืนสวยนะ เก็บ แหมไม่ข่มขืนหรอกนะ แค่จับกับฐานเอง นมอู้จับนม นั่นไง อืบ อืมมันช่างเด้งดึงครับผม
Support helicopter requested.
Boss, you're not thinking of bringing her back here, are you? She works for Cipher. We don't even know the extent of her abilities.
คุณคิดยังไงที่จะพาเธอกลับมา เธอทำงาน ให้ไซเฟอร์นะ
She is not setting foot on this base.
ถ้าเธอกลับมาที่ฐานอ่ะผมจะยิงเธอ แน่
Good work, boss. Can't believe you took her down alive.
เยี่ยมมาก บอส
Now bring her back here.
จับเธอมาทั้งที่ยัง เป็นๆนะ
Let's find out what she really is.
เรามีอะไร ต้องค้นหาจากตัวเธอ
This is too dangerous. Kill her.
เธอ อันตรายนะฆ่า
Don't bring her to our home.
เธอซะ อย่าเอาเธอกลับมา
This is the boss's decision. I'll send the extraction chopper.
แหม คือ
Boss, you know I've always got your back.
มิลเลอร์นี่รู้สึกจะหึงเรามากเลยนะครับ คือ เจออะไรต้องฆ่าไว้ก่อนครับ โดยเฉพาะผู้หญิงนมใหญ่ กับฐานกับฐานกับฐาน แหมเราได้นมแล้วนะครับ ขนนมกับฐานก่อน ขนนมกับฐาน
Boss, no.
Mission info has been updated.
เสียดายของนะครับ สั่งให้หย่อนลงมาตั้งสองกล่อง อือหือเริ่มเทิม ต้อง ขยับกล้องได้ด้วยครับ โอ้โห ดูเน้นดูตรงนี้ เออ นั่นแหละ เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้เขาทำ ดูเป็นดูเป็นธรรมชาติมากเลยครับ เอานอนนะ ปิดไว้ไม่อยากเห็นนมครับ เอา ตื่นมาซะงั้น โอ้โห หายไปแล้ว โอ้โห นี่ผมพลาดใช่ไหม
Slipped the line, huh?
หายเลย
Shame. She's one of a kind. Fine by me. We don't need her type. Boss, we need to talk. Get back to base. Everything else can wait.
โอเคกลับทางก็กลับครับไหนๆก็ขึ้นฮอแล้ว S rank Sniper Quiet ได้สัญลักษณ์รูปหัวใจด้วย อ่าสัญลักษณ์หัวใจใหญ่ด้วย อาลีบันสี่ ระหว่างกลับฐานครับผม มี cutscene แบบนี้จะต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแน่ๆ หืม เหมือนเราจะโดนเล็ง
One bogey on our six, steady at point four miles.
เหมือนมีอะไรบาง อย่างวิ่งเข้ามา
It's tailing us.
จากด้านหลัง
Don't lead it back to Mother Base.
อย่าเพิ่งรีบกลับฐาน
Roger, we'll shake it off.
โอเค ปึ๊บ ไหนบินดูดิอ้าวนั่นไงโอ้โหเครื่องบิน ขับไล่ อย่างเร็วครับ มาแล้วมาแล้ว นั่นไง missile โอ้ยิง flare ครับผม โอ้โห รอดอย่างบุดบิด ดีนะที่เราติดตั้ง flare ไว้ที่เฮลิคอปเตอร์นะครับ มาอีกแล้ว
Another one!
มาอีกแล้ว
Shit! It's an L G M!
กำ
Hold on!
เป็น แอลจี เอ็น แอล จี เอ็ม คือ missile ที่นำวิถีโดยเลเซอร์นะครับผม อันนี้ความรู้จากอีกอีก channel หนึ่งนะเขาบอกมา นำมาละปี๊ด ปี๊ดอ้าวเกิดอะไรขึ้น ปืนหมุนเองครับอ๋อที่จริงมี สาวสวยนมใหญ่จับให้ครับผม มายิงแม่นอีกซะด้วย อือหือโคเอ็ด โมเอะมากถอยไปเดี๋ยวผมจัดการเอง แล้วเธอก็หยิบ sniper มา เอาละ บินวนมาแล้ว เจอไป Gatling หน่อยไม่โดนไม่โดนสักนัดโอ้โห ยิงไงก็ไม่ถูกครับ บิ๊กบอสไปเรียนยิงปืนมาใหม่ไป ตูม โอ้โห ยิงกระสุนทะลุกระจก อ่าไอ้เครื่องบิน ได้ด้วยนะครับซึ่งเป็นกระจกที่หนามากนะครับผมยังยิงทะลุได้แสดงว่ายิงแม่นมากครับผม โอ้โห สุดยอด sniper จริง แหม จะออกจากการคุมขังก็ได้นะครับทำไม ต้อง เข้าไปอยู่ใน กุญแจมือเหมือนเดิมก็ไม่รู้หรือว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจ หรือว่าเธอมีแผน นะมีหมาอยู่ข้างหน้าด้วย หมาขับฮอฮะ อ้าวอ้าว เลกเตอร์ นั่นเอาปืนจ่อนี่ที่เราอีก ไอ้พวกนี้สงสัยลงไปต้องโดนสั่งสอนซะหน่อยละรู้จักบอสหรือไง เอาปืนเล็งมันที่บอสได้ไงครับ โหเล็งปืนมันที่เรากันหมดเลย มิลเลอร์แม่งโคตร ขี้หวง ไอ้เธอลงมา มาที่ฐานเราเนี่ย บอสเธอคือไซเฟอร์นะ แล้วเธอก็โดดลงไป ฆ่าตัวตาย ด้วยความสูงขนาดนี้ แล้วก็ไม่ตายครับผมลงมาอย่างปลอดภัยอีกต่างหาก นั่นไง ไง กิ่งขนาดนี้นี่ฆ่าหมดทั้งฐานยังได้นะครับ โอ้โห หายตัวไปแล้ว
Thermals!
ใช้วัดความร้อน นี่ไง โอ้ถ้าใช้ เลนวัดความร้อนก็สามารถจับตำแหน่งของเธอได้นะครับ
Seize her! Fire!
ยิง มิลเลอร์นี่สั่งยิงอย่างเดียว
Miller!
มิลเลอร์
She saved the boss. She was saving herself.
ที่ช่วยบอสนะ เธอแค่ช่วยตัวเอง ยิง ซะ
Put her in the cell.
เอาเธอเข้าไปขัง
Boss.
Keep an eye on her.
Right.
ดีใช่ไหม ดี
Take her away.
เอาเธอไปขัง
What are you waiting for? Move!
จะรออะไรล่ะ ไป ไปเถอะ Quiet จะได้ไม่มีปัญหา ผมก็หนักใจนะ เดี๋ยวว่างๆผมจะไปแวะหาที่ห้องขังบ่อยๆหัวตูด
Boss, you are going to regret this.
บอส
That woman!
I know. She knows our location. Either way, one of these days we're gonna have to kill her. But now is not the time.
ฉันจะฆ่าเธอ เอง ถ้าถึงเวลานั้น
When the time comes, I'll pull the trigger.
โอ้ยังรอ